ลุง นี่เราต้องปีนเขาจริงๆใช่ไหมเนี่ย ผมขาล้าแล้วนะ
เออ ปีนไป นี่แหละธรรมะของพระภูสัทธะ ต้องขึ้นสูง ถึงจะเห็นอะไรนิ่ง
ครับลุง พระองค์เหมือนภูเขาเดินได้เลยนะ
ใช่ ศรัทธาที่แท้ต้องมั่นคงเหมือนภูผา ไม่ใช่เชื่อตามอารมณ์วันนั้นวันนี้
ลุง ผมเคยนิ่งแบบนี้ไหม
เคย ตอนกินข้าวอร่อยมากๆ นั่นแหละ นิ่งสุดในชีวิตแก พระภูสัทธะสอนว่า ศรัทธาที่แท้คือความมั่นคงในสิ่งที่ถูกต้อง ไม่ใช่ยึดเพราะกลัว แต่ยืนตรงเพราะเข้าใจ
โอ้ยลุง ผมไม่มั่นคงเลยอ่ะ
ก็ใจแก่ บางกว่าใบตอง ศรัทธาต้องฝึกยืนได้ทั้งตอนสงบและตอนลมแรง จำไว้หนึ่ง โลกสั่นแต่อย่าให้ใจสั่น นี่แหละศรัทธาของพระภูสัทธะ
ผมจะเป็นเหมือนภูเขา แต่เริ่มจากเนินเล็กๆก่อนนะลุง